สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวรถไฟ Amtrak ของประเทศสหรัฐอเมริกา ที่จะใช้ความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเส้นทาง Chicago ถึง St. Louis มาฝากทุกท่านนะครับ เมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาทาง Amtrak และ Illinois Department of Transportation หรือ IDOT ได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลกลางสหรัฐ ในการใช้ความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเส้นทาง Chicago ถึง St. Louis ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้ความเร็วนี้ระหว่างสถานี Joliet ถึง Alston ซึ่งจากเดิมที่ใช้ความเร็ว เก้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยในช่วงแรกรถไฟ Amtrak จะยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงตารางเวลา เพื่อให้แน่ใจว่าระบบการทำงานต่างๆนี้ถูกต้อง และตรวจสอบเวลาเดินรถจริงในแต่ละสถานี ถึงแม้จะใช้ความเร็วที่ หนึ่งร้อยสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงก็ตามนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการใช้ความเร็วที่เพิ่มขึ้นของรถไฟ Amtrak ย่อมจะส่งผลกับประชาชนโดยรอบทางรถไฟ ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่รถยนต์ คนเดินถนน หรือแม้แต่นักปั่นจักรยาน ก็จะต้องใช้ความระมัดระวังในการสัญจรข้ามไปมาตามทางรถไฟ ซึ่งทาง Amtrak กล่าวว่า รถไฟรุ่นใหม่ที่จะนำมาใช้ในการเดินรถจะมีความเร็วกว่าและเงียบกว่ารุ่นเดิม ทำให้ผู้ที่สัญจรผ่านจุดตัดทางข้ามทางรถไฟ ต้องปฏิบัติตามสัญญาณจราจรอย่างเคร่งครัด และหากเกิดเหตุฉุกเฉินสามารถโทรแจ้งบริษัทรถไฟได้ตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้ ก่อนที่รถไฟ Amtrak จะใช้ความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงได้นั้น ต้องมีการปรับปรุงโครงสร้างหลาย ๆ อย่าง ซึ่งการปรับปรุงจะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ อย่างแรกเลยคือการสร้างทางใหม่ การสร้างทางใหม่จะช่วยให้รถไฟสามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัย ผู้โดยสารจะสัมผัสได้ถึงความนุ่มนวลในการเดินทาง และทำให้รถไฟมีความล่าช้าน้อยลง ต่อมาปรับปรุงบริเวณจุดตัดทางข้ามทางรถไฟ ซึ่งการปรับปรุงนี้ทำทุกจุดตัดทางข้ามทางรถไฟ ปรับปรุงเครื่องกั้นเพื่อป้องกันรถยนต์ที่จะขับฝ่าสัญญาณข้ามทางรถไฟ ปรับปรุงระบบตรวจจับยานพาหนะที่ติดค้างบริเวณจุดตัดทางรถไฟ ปรับปรุงถนนและทางเท้าบริเวณรอบๆ และรั้วกั้นเพื่อป้องกันผู้คนหรือยานพาหนะเข้าไปในเส้นทางรถไฟ ต่อมาสถานีใหม่ ซึ่งตัวสถานีได้รับการออกแบบ ปรับปรุงและสร้างใหม่ในบางสถานี ซึ่งจะช่วยให้ผู้โดยสารหรือผู้มาใช้บริการมีความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นหัวรถจักรและตู้โดยสารใหม่ ซึ่งหัวรถจักรใหม่จะมีความสะอาด ความเงียบ และมีความน่าเชื่อถือตรงต่อเวลา ส่วนตู้โดยสารใหม่ที่จะมาถึงจะมีให้บริการเพิ่มในชั้นธุรกิจ และตู้จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม ต่อมาระบบอาณัติสัญญาณใหม่ ซึ่งได้ติดตั้งระบบ ไอ อี ที เอ็ม เอส ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยมาตรฐานสำหรับการเดินรถที่จะคอยควบคุม จำกัดความเร็ว ซึ่งจะช่วยลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุ และเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง เมื่อรถไฟ Amtrak ให้บริการที่ความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ก็จะทำให้การเดินทางระหว่าง Chicago ถึง St. Louis มีความรวดเร็วมากขึ้น ตรงต่อเวลามากขึ้น และมีความปลอดภัยมากขึ้นด้วย ครับ และนี่ก็เป็นการอัปเดตข่าวรถไฟจากทางสหรัฐอเมริกานะครับ ทุกท่านมีความเห็นยังไงบ้างครับ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วยังมีช่องทางทาง Facebook Page JB Railfan ให้สามารถติดตามข่าวสารด้านรถไฟ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ